คือบ่รับสาย
หยังเดี๋ยวนี้คือโทรมาได้มาดีแท้
น่ะเขาโทรมาอีกรอบแล้ว บ่แม่นมันเรื่องสำคัญบ่คือบ่รับสายเขา
ปิดเสียงดอก
รับโลด
โอ้ยเอาจั่งซั้นบ่
เออเดี๋ยวก็สิรับผิดชอบเอาดอก ถ้าเกิดหยังขึ้นน่ะรับแม่
อีหลีบ่
เออ
ถ้ารับแล้วเจ้าสิรับผิดชอบแม่นบ่
เออถ้าเกิดหยังขึ้นเดี๋ยวสิรับผิดชอบหรอกรับโลด
ข้อยรับเด้ซั้น
เออ
ฮัลโหล เออเออเขามาส่งโลด อยู่เรือนนี่ล่ะตามเลขที่ตัวว่าหั่นล่ะ เท่าใดเกาะ ห้าร้อยยี่สิบเออเออเขามาโลดเอาไว้กับเอื้อยอ้อโลดเด้อ แล้วว่าเราสิรับผิดชอบเอง ตอนนี้ข้อยบ่อยู่ เดี๋ยวเอื้อยอ้อเราสิรับผิดชอบดอก เอาเขามาโลดเด้อ เออเออเอาเขามาโลด ตามเลขที่นั่นล่ะ ห้าร้อยยี่สิบเนาะ เออเออเออไปเก็บกับเพิ่นเลยเด้อไปเก็บกับเอื้อยอ้อเลยเด้อ เรียบร้อย โอ้ยคือหิวข้าวแท้น้อเว้ย เงินก็บ่มี เฮ็ดจั่งใดน้อ ลองโทรไปยืมไอ้อ้อมึงกันนะเว้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอื้อยอ้อ
ว่าจั่งไหนล่ะอ๋อม
อัน พอดีข้อยมีเรื่องสิรบกวนเจ้า
มีหยัง
อัน พอดีตอนนี้ข้อยหิวข้าวแหมแต่ว่าข้อยบ่มีเงิน เจ้าพอสิมีเงินให้ข้อยยืมจักสี่ห้าร้อยบ่
อ๋อกับสันต้นรีบเข้ามาไวๆเลยเด้อ เอื้อสิท่าอยู่รีบมาเลยเด้อวางสายแล้วมาเลยรีบมารีบมา
ฮะ อีหลีบ่อยอ้อ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเลยขอบคุณหลายๆข่อยว่าแล้วว่าเจ้าต้องซอยข่อย
รีบมารีบมารีบมาเด้ออย่าสิทา
โอ้ จ้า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 
เออ บุญบ้านเฮาเด้ อยู่วัดมันมีโรงทานเดี๋ยวสิพาไปกินปะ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 รีบมารีบมาเออกับพ่อน่ะกินคือกันรีบมาเด้อ
ฮะ สิพาไป ลงทาน
Why?
โอ้ย จะแม่นโทรมาได้โทรมาดีเว้ย มันก็นะ ฮัลโหล แม่นหยังก็เดี๋ยวนี้คือโทรมาได้มาดีแท้เดี๋ยวนี้ เอออยู่นี่ล่ะเดี๋ยวสิเมื่อดอก จักหน่อยก็เมื่อดอก แม่นหยังกะดอกกะเดี่ยนี่โทรตามอยู่หั่นล่ะ อื้อ
อุ๊ย จะเป็นหวานแหววเนาะโทรตามกันตลอดเลย
หวานแหววอีหยัง มันโทรเช็กข่อย
เอาอันสิโทรเช็คไปจากกระฉัน
โทรเช็คหั้นแหล้วว่าข่อยฮอดไสมันก็สิได้ออกมาก่อนข่อย มันมีกิ๊ก
ฮะ
เออ โทรมาเช็คข่อย ว่าข่อยสิฮอดตอนใด
มันมีกิ๊กปะติ
เออ
แต่ก็นึกว่ามันโทรเพราะมันคือทอดโต Why? มิน่าล่ะผัวเอื้อยบ่เคยโทรหาเอื้อยจักเทื่อ แสดงว่ามันบ่มีกิ๊กตัว
ไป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 ถ่ายแล้วให้มันแล้ววะถ่ายคลิป ฟ้าวเมื่อ